ฮัลโหลแม่
จ้า
ซอย ทำไงอะแม่
เอาแบบดิบเลยใช่ไหมลูก
ซอยจุ๊ดิบเลยแม่
ขั้นแรกหนูก็ต้องไปซื้อเนื้อสดๆนะเน้นต้องเป็นเนื้อสดก็ดูว่ามันสกปรกเลอะไหมก็มาล้างน้ำสักนิดนึง
โอเค
ให้พักให้สะเด็ดแล้วก็มาหั่นพอดีคำอะเนาะไม่ต้องบางไม่ต้องหนามากหั่นแล้วก็จัดเรียงในจานนะต้นหอมมีไหมลูกโรยหน่อยนึงไว้สวยงาม
ซอยจุ๊เนี่ยมันต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรอะแม่
น้ำจิ้มแจ่วใส่ปลาร้าไหมลูก
ใส่ก็ได้
หนูก็มีข้าวคั่วน้ำมะขามน้ำปลา มีน้ำมะนาวชีหั่นหั่นไว้โรยหน้าลูก
ขมๆนี่เขาใส่อะไรอะแม่
ดีบัวขมขมนัวนัวๆอะไรเงี้ยลูก
ที่เขาบอกว่ากินของขมอะเขาชอบพูดบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยกินไปก็หืมขมปี๋เลย แม่เชื่อเรื่องผีปะ
จ้า ผีเหรอ
แม่หลับแล้วเหรอ
ยังฟังอยู่
<laughs>
พอพูดถึงผีนี่อึ้งเลย
แม่กลัวเหรอ
กลัวไหมล่ะ
แต่ถ้าเกิดมันมีจริงจริงๆอะทำไมเราไม่เคยเจอย่าไม่เคยเจออาหน่อยไม่เคยเจอแม่ใหญ่เลย
เขาคงสบายแล้วมั้งลูกไม่เห็นไม่เจอเลยไม่มาให้เห็นเลยสักคนเดียว
เออถ้าเกิดเราไม่เคยเจอคนที่เรารู้จักตอนที่เขามีชีวิตอะ แล้วทำไมผีที่ตอนมีชีวิตเรายังไม่รู้จักเขาเลยเขาจะมาให้เราเห็นทำไมเนาะ
อืม